มาอีกแล้วนะครับ จะหาทางเข้าศาลานะครับ แต่ โดนหมากวนนะครับ วันนี้ผมก็ จะประสานกับ ทางคุณหมอนะครับ ให้มาช่วยดูหน่อยนะครับ วันนี้ผมต้อง ดูว่าเขาจะไปนอนตรงไหนก่อนนะครับ ไปดิไป ออกเยอะมากนะครับ ย้ายที่กลัวจะหาเจอยากนะครับ เข้าป่าวัดแล้วครับ หาทางเข้าจนได้นะครับ เข้าหน้าวัด อ๋อดูแล้วเป็นเจ้าสามขาครับ แต่วันนี้น่าจะ วันนี้ใช้สี่ขานะครับ เดินสี่ขาเต็มนะครับ น่าสงสารมากนะครับ ต้องประสานหน่วยงานเข้ามาดูนะครับ โอ้ยหมาไปอีกแล้ว ผมไปห้ามไม่ได้นะครับ ถ้าผมไปไล่หมาใกล้เขาเขาต้องไล่คนครับ